ครับผม หลังจาก ล่า ปลาทะเลกันมานะครับเราก็ ถึงเวลามาทำสิ่งที่ ตัวเองชอบนะครับล่าหนูนานะครับนี่ครับดูทางเดินครับ นี่ครับเห็นทางเดินไหมเห็นทางเดินไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวดักหนูกัน ครับผมเราก็ได้ดักตรงนี้นะครับ ไว้6-7หลังนะครับไว้6-7หลังนะครับเดี๋ยว เราจะดักแปลงข้าวเกือบเหลืองนี่นะครับ ทั้งแปลงครับยาวไปนู่นเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะดักแปลงนี้เดี๋ยวจะไปดูจอมปลวกตรงนู้นก่อนครับเราเคยได้ไอ้แปลงมาก่อนเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันก่อนครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็จะมาเดินดักตรงนี้นะตรงนี้เป็นที่เผาถ่านเขานะครับ แล้วมันเป็นเกาะนะครับเผื่อจะมีหนูนะครับ เคยได้ไอ้แปลงตรงนี้ไปหลายครั้งแล้วครับ เดี๋ยวเรานานๆมานะครับเราก็เดินมาดูก่อน ดูซิว่ามันจะมีรอยตีนหนู ให้เราดักหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเรามาเจออยู่ใต้ต้นกล้วยนะครับนี่รูครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดักหนูกันครับ เดี๋ยวดักกันไว้สักสองหลังนะครับ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเจอกัน นี่นะครับ เดินดักหนูก็เดินลุยน้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะตอนนี้นาเกี่ยวข้าวแล้วอัดน้ำจะทำนาใหม่นะครับ เราก็มาดูลุ้นกันว่า จะได้กินหนูหรือเปล่าหรือมีรูหนูให้เราดักหรือเปล่านะครับเพราะเราไม่รู้หนูมันจะย้ายไปตรงไหนนะครับเนื่องจากหนูมันเจอน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็มาเจอ ทางเดินหนูอีกที่นึงนะครับนี่นะครับนี่ครับดูเห็นทางเดินไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราดักตรงนี้ครับมีโม่งนะครับหลายรูเลยครับ โอเคเดี๋ยวดักก่อนครับ ทำบ่วงแค่นี้พอครับ พอที่จะเข้าของหนู หัวหนูเข้าได้นะครับ เสียบเลย เสียบเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาที่ดืนดักก่อนครับ ครับผมเราก็ได้ดักบริเวณนี้เสร็จแล้วนะครับประมาณ 7-8 หลังอีกครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงข้าวกับเหลืองเมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็จอดรถมาดูแปลงข้าวเหลืองนะครับ เดินมาได้หน่อยเดียวเจอขุยหนูแล้วครับนี่ครับ เจอขุยหนูครับใหม่ๆเลยเดี๋ยวดักก่อนครับ เดี๋ยวเราเล่นปากรูก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยเดินดูตามหาทางเดินมันนะครับ ดักปากรูไว้ก่อนครับหนึ่งหลัง ทีนี้เราก็จะหาทางเดินนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ได้ดักแปลงนี้เสร็จแล้วนะครับเดินมารอบแปลงแล้วนะครับเหลือบ่วงประมาณ40หลังนะครับเอามา100หลัง โอเคเดี๋ยวเราไปหาเป้าหมายกันต่อไปเดี๋ยวเจอกัน ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาบ้านนะครับบ่วงไป100หลังดักไม่หมดครับเหลือ20หลังเดี๋ยว3 ทุ่มเจอกัน ครับผมเราก็มาถึงที่แรกที่เราดักหนูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้ตัวไหมนะครับ มาดู อันแรกครับบ่วงยังอยู่ปกตินะครับ ถึงจุดแรกแล้วนะครับ หนูครับได้หนูครับ มาแล้วครับตัวแรกพี่น้องเดี๋ยวเจอกันนะ นี่ครับตัวแรกมาแล้ว เก็บก่อน ตัวที่สองก็ตามมาติดๆครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ สองตัวแล้วครับพี่น้องรอบแรก เดี๋ยวเจอกัน ครับผม จุดแรกเราก็ได้แค่2ตัวนะครับ ถ้าเดินกลับไปที่รถก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดต่อไป เราก็มาอยู่ที่2นะครับแต่คันตั้งเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีหนูติด <laughs> คันตั้งเต็มหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่งบ่วงดีกว่านะครับ มีหนูติด1ตัวครับ นี่1ตัวเดี๋ยวเจอกัน นี่นะครับอีก1ตัวของเรา ตัวที่4มาแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเจ้าของนาน่าจะมาปั่นน้ำเมื่อตอนเย็นนะครับ โอ้โหลมเลย ต้องเดินลุยน้ำไปดูหนูนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ตัวไหมครับ ใกล้ถึงแล้ว โอเค ยังไม่มีตัวติดนะครับเดี๋ยวเราแต่งบ่วงก่อน โอเคครับ โอเค3หลังตรงนี้ไม่มีติดสักตัวนะครับ อยู่ในน้ำนะครับเราไปดูจุด ที่ดักไว้อีกที่นึงเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็มาถึงจุดแปลง ที่มีข้าวนะข้าวเหลือง ไม่เหลืองมากครับเกือบเหลืองนะครับ เห็นว่า เราจะได้ตัวไหมแปลงนี้นะครับตอนนี้เราได้มา4ตัวละ นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน มาแล้วครับตัวที่5นะครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะจะได้แค่5ตัวนะครับ ได้แต่งบ่วงเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้าครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ออกสายหน่อยนะจากฝนตกนะครับตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับแต่ฝนมันเพิ่งเบานะครับ ตอนนี้เราก็ออกมายามหนูตอนเช้ามาถึงที่แล้วครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมตัวแรกเช้านี้มาแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมตัวที่2และตัวที่3ก็ตามมาครับเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่4ครับ ตัวที่5ครับ ตัวที่6ครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผม เราก็ พอได้กินครับเช้าได้6ตัวนะครับเมื่อคืนเราได้5ตัวนะครับ ไงก็ คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝนตกอีกแล้ว นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกัน